ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เจี๊ยบกะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ มาทำบุญเปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะ อยู่วัดถ้ำเขาประทุนเนาะค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ให้โชคให้ลาภนับครั้งบ่ถ้วนเนาะค่ะ เอฟซีผู้ใดที่ติดตามรุ่นแรกๆ ก็น่าจะคุ้นเคยดีเนาะค่ะพี่น้อง เสร็จจากวัดถ้ำเขาประทุนกะจะพาตระเวนทำบุญตามวัดต่างๆ เนาะค่ะ การทำบุญสามารถหนุนโชคหนุนลาภหนุนดวงได้เนาะค่ะ ผู้ใด เว้าผิดเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัย ผู้ใดอยากถืกเลขก็ให้ทำบุญเนาะค่ะ ทำบุญเพื่อที่จะหนุนดวงเจ้าของนี่ล่ะ มันบ่หนุนดวงไผดอก บางท่านเนาะค่ะ ก็ทักมาว่าขอแนวทางเนี่ยค่ะ คุณเจี๊ยบ ถ้าถูกหวยจะทำบุญ 100 200 500 1,000 จังซี้ บ่ต้องทักมาเนาะค่ะ มันเหมือนบ่ให้เกียรติกันเนาะค่ะพี่น้อง เจ้าฮู้ได้จั่งใดว่าคนชื่อเจี๊ยบอะ ซื้อเลขตัวละจักบาท เจ้าฮู้บ่ โชคลาภข่อยแตกสามตัวตรง สองตัวบนล่าง มาจักงวด เจ้าฮู้บ่ จั่งสิเว้าแบบนี้ ให้เกียรติกันแน่เนาะค่ะ มันเหมือนบ่ให้เกียรติ ถ้าทักมาอยากได้โชคลาภ บอกว่าบ่มีเงินซื้อ บ่มีเงินซื้อกับข้าวให้ลูกไปโรงเรียน บ่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนจั่งซี้ ข่อยสิให้เลย ให้แบบบ่คิดเลย ถ้าทักมาแบบนี้ บ่แม่นว่าทักมาแล้วบอกว่า ขอโชคลาภแหน่ ถืกเลขสิทำบุญนำ เจ้าสิทำบุญนำข่อยหรือบ่ทำบุญนำข่อย หรือว่าสิทำบ่ทำ มันบ่เกี่ยวเนาะค่ะ เจ้าเฮ็ดก็เจ้าได้ ข่อยบ่ได้ได้หยัง บ่ได้ผลประโยชน์อิหยังนำเจ้า ผู้ใดที่เพิ่นร่วมทำบุญมา ทุกบาททุกสตางค์ข่อยทำบุญเบิด เงินเติมน้ำมัน เงินค่ากินค่าอยู่ ข่อยก็ใช้เงินข่อย เจ้าบ่ฮู้จักข่อยดีพอ บางคนน่ะ อย่าทักมาแบบนี้เนาะค่ะ ข่อยบ่โซกคุ้มตาแหล่ คือแต่กี้ข่อยเว้าอีหลีเด้ ผู้ใดเว้าแบบนี้ข่อยถือว่าบ่ให้เกียรติกันอยู่แล้ว ดีข่อยบ่บอกว่าโซกคุ้มตาแหล่ ก็ดีแล้ว กูมื้อนี้ข่อยเป็นคนฮู้ผู้ดีกว่าเก่านะ สิบอกไว้ ปีนี้อย่าลืมเนาะค่ะ เป็นปีพญานาคพ้นพิษเนาะค่ะ ผู้ใดที่เป็นสายญาณนาคราชนี่ จะมีโชคมีลาภ คือที่สุดคือปีนี้เนาะค่ะพี่น้อง ฟ้าวตักตวงเอา แล้วก็ผู้ใดที่อยู่ในศีลในธรรมที่นับถือปู่นาคราชนะ แม่ย่านาคราชนะ ปีนี้นะ ถืกเลขแน่นอนค่ะ ถืกหลายพร้อมปีนี้ เป็นปีของพญานาคพ้นพิษ แล้วก็เป็นปีของพญานาคสร้างบุญบารมีพร้อม ปี 68 นี่รวยแฮง 68 69 จั่งซี้ 70 พู้นไปฮอดพู้น ยาวไปเลย ยิ่งเฮาสร้างบุญบารมีไว้หลายๆ นี่ ซื้อเลขหลับหูหลับตาซื้อก็ถืก เจ้าทักมาเด้อว่าถืกเลขแล้วสิทำบุญเท่านั้นเท่านี้ ไปสืบประวัติข่อยมาก่อน ว่าข่อยซื้อเลขตัวละจักบาท ว่าข่อยถืกเลขแล้วจักงวด ปีหนึ่งข่อยพลาดจักงวด บ่ต้องไปสืบว่าข่อยถืกเลขจักงวด ปีหนึ่งข่อยพลาดจักงวด ซื้อเลขน่ะ รัฐบาลน่ะ เว้าบ่เข้าหูนี่แหละ สาราบุตร ปะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆ บ่เห็นอีพ่อ เขาบอกว่าลงถ้ำตั้งแต่เช้าๆ ว่าซั่น สิมาลงก่อนแท้ ไป ไผสิขับรถ ข่อยขับนี่หายโตได้ บินเอาโลดเด้ ข่อยขับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะค่ะ เพราะว่าเจี๊ยบกะเข้าไปตั้งจิตอธิษฐานขอพรมาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้จะเดินทางเนาะค่ะ ไปวัดวังลีเนาะค่ะ ไปสักการะขอพรท่านปู่นาคราชเนาะค่ะ ปู่องค์ดำเนาะค่ะ อยู่วัดวังลี แล้วก็ตามจุดต่างๆ แล้วก็จะไปดงพญางูใหญ่เนาะค่ะ จงอางดำ ไปเรื่อยๆ พี่น้อง ถ้าบ่ค่ำบ่ฮู้จักทางกลับบ้านดอกข่อยนะ บางเทื่อออกมาจากวัด คุยนั่นคุยนี่กับครูบาอาจารย์ บางเทื่อก็พู้น กว่าสิฮอดเฮือนก็ 4-5 ทุ่ม กว่าสิได้นอนก็เที่ยงคืนตี 1 แล้ว คนอีหยังมามักอยู่วัดแท้ ขอบคุณพี่น้องเอฟซีเนาะค่ะ ทุกๆ ท่านที่ให้ความเมตตาข่อยเนาะค่ะ ผู้ที่เพิ่นมีจิตเมตตาให้เฮา เฮาก็มีจิตเมตตาให้คือกันพี่น้อง จำคำข่อยไว้เด้อพี่น้อง ผู้ใดที่มีจิตเมตตาให้ข่อย ข่อยบ่มีทางถิ่มเขาเหล่านั้นดอก บางคนได้โชคได้ลาภจากข่อยไปก็บ่ทำบุญ ข่อยก็บ่ว่าเนาะค่ะ เพราะว่าข่อยก็บ่ได้ให้โชคให้ลาภคือแต่กี้ ถ้าผู้ใดอยากได้ก็ทักมาเอาเลยค่ะพี่น้อง บางเทื่อถ้าบ่เห็นในช่องทางออนไลน์ก็ทักมาเอาก็ได้ บ่แพงดอก บางท่านที่ได้รับความซ่อยเหลือเนาะค่ะ จากคนบางคนก็อย่าลืมบุญลืมคุณเขา ผู้ใดที่ลืมบุญลืมคุณคนน่ะบ่เจริญดอก เงินได้ไปเป็นแสนหลักแสนหลักล้านน่ะ เดี๋ยวมันก็เบิด บ่เกินเดือนหนึ่งดอก 3 เดือนมันโดนไป แค่เดือนเดียวก็เบิดแล้ว เป็นตาซังบ่ล่ะ บางคนบ่ฮู้จักบุญคุณคนน่ะ แป๊บเดียวก็เบิดเงิน ซื้อกินบ่เบิด คดน่ะมันกินบ่โดนดอก เดี๋ยวมันก็เบิด ซื้อกินไม่หมด คดกินบ่นานดอก เอ้า เฒ่า โน่นข้ามไปเลยเด้
เอาข้างในเหรอ
โอ้ย หรือสิให้ข่อยขับ ข่อยขับนี่ได้หอเอาโลดเด้ จังได๋ว่ามา เสียงหัว เดินทางต่อพี่น้อง เลขมันบ่ออกอีหยังดอก มันก็ออกเลขวัดถ้ำสาริกานั่นล่ะ ให้ไปแล้ว ผู้ใดที่ร่วมทำบุญ ทำโรงทานถวายผ้าไตรสิ้นเดือนน่ะ ให้ไปแล้ว จังใดก็ออก ข่อยเคยเว้าแบบนี้บ่ล่ะ ขนาดข่อยว่า 50 50 มันยังออก ถ้าข่อยมั่นใจนะคือออก ขอให้โชคดีพี่น้อง แต่ข่อยก็มักอยู่แล้ว จังใดก็ออก เลขที่ส่งให้นะ บ่สามโตก็สองโต เผลอๆ สามโตบนล่าง ผมก็แฮงๆ ข่อยเคยเฮ็ดสถิติไว้แล้ว ผู้ใดที่ติดตามข่อย บ่ต้องถามดอกว่าถืกเลขจักงวดน่ะ ถามว่าปีหนึ่งน่ะพลาดจักงวด ดีกว่า บ่อยากจะคุยอะ เรื่องจริง ของแนมนะ นอกจากบ่ให้ บ่แม่นว่าบ่อยากให้ บ่อยากยุ่งกรรมคนอื่น เพราะว่าให้ไปแล้วถืกเลขก็บ่ทำบุญกัน บางคน โอ้ย ถืกเลขพูน ซื้อเหล้ากินเมาแอเมาแอนก็บ่ว่า แต่อย่าถามข่อยอีกต่อไป ข่อยบ่ให้ เห็นมาแล้ว บ่แม่นบ่เห็น บางคนก็บ่พร้อมที่จะรับฟังผู้อื่นดอก พวกประเภทน้ำเต็มแก้ว ข่อยน่ะเป็นประเภทน้ำบ่เต็มแก้ว ข่อยฟังเบิด ผู้ใดเว้าหยังข่อยฟังเบิด แนวใดบ่ถืกข่อยก็มาปรับปรุง เพราะว่าข่อยก็บ่เฮ็ด ข่อยก็คิดว่าข่อยเฮ็ดหยังบ่ถืกไปทุกอย่างดอก คนที่พร้อมปรับปรุงนั่นแหละคือคน ก็ตามนั้นพี่น้อง แนวทางก็ให้ไปแล้ว จังใดก็ออกเลขวัดถ้ำสาริกา เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันอีกวัดหนึ่ง